ไปกันต่อเหอะนะสปีกเกอร์แมน เตรียมพร้อมแล้วนะแต่ฉันยังไม่หายโกรธนายหรอก
พร้อมแล้วใช่ไหมคิโต
ไปกันเลย
พร้อมไป
ฝั่งนั้นน่าจะไม่ตัวอะไรมาเดินไปฝั่งนี้แล้วละกัน อีไม่โอ้มันไปแล้วเข้าไปเลยจะไม่อยู่นะ เฮ้ยระวังโอ้
อืฉันมาทำงานดีกว่านะฉันลองหาลูก
อะไรกัน ฮะ มันมุ่งมาเห็นฉันอย่างนั้นเหรอหรือมันตาบอด
จังแล้วลองดูดีดมดมรู้สึกหน่อย
ฮะ มันจะล้อมคนอย่างนั้นเหรอ
อืมไปดีกว่านะ
เฮ้ยแต่มันโอ้
ฉันจะช่วยนะ
เบลอสลา ใครนะเมื่อกี้เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเข้า
ไปจะได้จบเรื่องนี้สักทีเปิดประตูซะ
จะไม่สนเพราะไม่ นายต้องโดน ขอ
เฮ้ยแต่มัน
ลาก่อน
คนที่อยู่กับเธอละกี้นี่ ไอ้
หืม
โอ้โหยิ้มฉันเสีย
โอ้หวัดดี
ป้ามานานแล้วปิด
อีตัวใช่เฮีย
เฮ้ย
นายหลบได้ไงเดี๋ยวช่างมันฉันก็เปิดเลเซอร์ฆ่าพวกแก
โอ้เฮ้ยยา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  ปิดแม่งเลยละกัน อับอิ้วโดนกูปิดแม่งเลย ไม่ต้องไปไหน
ไปดีกว่านะขอให้โชคดีอ่ะ
อยู่กับกูก่อน เอ๊ะ
ช่างมันหนึ่งเลเซอร์ก็มีพลังวะบ๊ายบายขอโชคดี
มึงจะสู้มึงจะฆ่ามวยเหรอ ไม่ต้อง บอกให้อยู่กับกูไอ้มา
จะมาซ่าได้ โดนนี่ซะที
เอ้ยยะ ก็ยินเกาแล้วนะ
เดี๋ยว
วิเฮ้ยป้า
เฮ้ย อีนายอีเอ้ย
เจ้านักไม่
อีใจ
ระวังไม่นะ ลุยนอนไอ้แก
ยาวเลย เจ้าต้องตายโดนเสียนนนะ
โดย โคโจโอ้ไม่ใช่โคโจสิเฮ้ย
ไอ้ไอ้ อีเจ้าโดน
ลุย ว้าย
เจ้าก็ต้องตายเฮ้ยเดี๋ยว
โคโจโอ้ดาสปีกเกอร์
อีเฮ้ข้าใช้พลังงานของเจ้าก่อนไปเลยล่ะ
อุ้ย พวกขโมยรีโมทกูเหรอ
ฮะ
เทคโนโลยีกูเอาคืนมาซะ
อ้าว โอ้แต่มัน โอ้มูนะฮะ การโดนคนอย่างนั้นเหรอ
ที่วัด อีเจ้าต้องตาย
พ่อมึงตาย
สุดยอด
นี่
ว้าว
ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
อีมันจะไปไหนนะ
โอ้ชิบหายรีบหนีก่อนรีบหนีก่อน
เฮ้ยออกไป
เดี๋ยวจะถอยไปไหนกันนะ ว้าย
โดน
ไม่นะล่ะเฮ้ย อะไรนะโอ้สาวๆ
โด
โอ้
นนี่ได้ก็ต้องโดนอะไรเหี้ย
ลาด ไม่ไล่ สุดยอด
ใครพูดอ่ะตายใช่โง่ไอ้นายพวกคำหยาบนิสัยไม่ดีเลยนะนี่เอ้ย
ไม่นะลาด ยา ไม่อ๋อโอเคไม่ตายโอ้ไม่นะโอ้นะสาวๆมันเนี่ย
ต่อยก็เป็นเจ้าน่ะแหละยังไม่ต้องพูดเลย
แกเป็นบ้าเลยนะเขียนอยู่ เฮ้ย หยุด ทำไมนะ ฮะโอ้สาวๆระวังไม่ ระวังนะสาวๆ
อีช้าก็มีทางออกครั้งสุดท้ายไปก่อนนะขอให้โชคดี
เฮ้ย กลับมาพลังดีๆวะแล้ว
ไอ้
เกมครับ
เวรนี่จะไปไหนนะ
ครับ นี่สิกูเกมมึง
นี่เจ้าโดนไฟชาร์จเถอ
เอาไปเลยไททันคาเมล่านายก่อน
เออจะทำอะไรนะของไฟอย่างนั้นเหรอ
ะ ออกไปเถอะทีวีแมน
แล้วมานะ ก็นิ่งมาตามใจ
เร็วเร็วเร็ว ออกมาให้ฉัน
เอาไปสุดท้ายสปีแมน
ส่วนนาย
โอเค
อ๋อแต่ไฟอะไรเหรอนายอ่ะ
ดับไฟก่อน กูแค้นมึงมานานแล้ว มึงใช่ไหมที่ควบคุมกูอ่ะ
ย่าเอ้ย
มึงใช่ไหม
แสบหูนะเว้ยหยุดตรงนี้จะมาเสียเหมือนกันนะ
นี่
เฮ้ย
นี่กูแค้นมึงมานานแล้ว
เฮ้ย กบเร็วนะ
เอา
ยา
ยังพอไม่รอดอีกเอา
ว้า
เอาเข้าไป
โอ้
เฮ้ย
เอา
ดู
พอเออ เลย
ว้าวเดี๋ยวก็
เจ็บนิดนึงนะมันมดกัดอ่ะ
ของนาย
เราก็ต้องเหมือนกันนะ พูดโม้เลย
ไม่เจ็บอะไรมากสักเท่าไหร่
ของว่าเป็นไรล่ะ ดา นาฟลปิเกอร์ เพื่อนเนี่ย
เจ้า
ฉ
จงัสู้ต่อไปนะขอให้โชคดีคลีโต
นขอโทษ อย่านะ ไม่ ตัวรักเอ้ย เออแต่มัน
ข้าได้ละ
ลัคกี้
ไปก่อน
เดี๋ยวลัคกี้จะไปไหน
ทำได้ดีมากเลยเพื่อน
เฮ้ย
เหมือนกัน
ผีเราวิญญาณร้อน
เย็ดเกิ ลและส่วนนายก็ลงไปหา
อีกรอดผีลา
Secret Agent
เอามาหากูเลยกูเจอครับอ๋อพี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นายเป็นใครนะ
ยินดีต้อนรับ
เฮ้ย
ขอบคุณที่นายจัดการปู่ได้
ไม่แล้วนายเป็นใคร
แต่ว่า มันมีภัยพิบัติที่ไอ้ตัวนั้นจะมา
ไปกวดคำใหม่อย่างนั้นเลย
เจ้า แล้วฉันก็ฮะ
ลัคกี้
ฉันจะจับจ้องนายแต่ฉันลงไปก่อน ความจริง ฉันไม่อยากให้ใครรู้ทั้งสิ้นหรอก
อะไรไม่
แล้ว
ฉันยัง
ฉันไม่อยากให้นายรู้แล้วนายก็ไม่รอด
ฉันยังว่าอยากตายอย่านะ
อยู่ดี
ฉันยังอยากกับฉันยังอยู่กับคาเมล่าอูแมนอยู่เลยอะ
ฮะ
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวไปตายนี่ นั่น แต่ว่าตัวฉันแต่ คาเมล่าอูแมน อย่า พระท่านคาเมล่านี่ ทำต่อไปนะ
ขอให้นอนหลับสบายนะ
ไปบนมิตรจงเจริญ